สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับที่ Millennium Used Car สาขาพระรามสาม วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับเป็น BMW X สาม นะครับเป็นรถ SUV นะครับในค่ายของ BMW อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆ รถคันนี้นะครับสภาพสวยแล้วก็ไมล์น้อย อีกทั้งเป็นตัว ซี บี ยู นะครับประกอบนอกทั้งคันเลย รถคันนี้จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวลองตามมาชมกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้รับชมรถคันนี้ไปแล้วนะครับ BMW X สาม นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ชุดแต่ง M Sport แท้รอบคันนะครับ BSI นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาพิเศษนะครับวันนี้ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะลองเข้ามาชมรถจริงนะครับ เรียนเชิญที่ Millennium Used Car สาขาพระรามสาม รถจะจอดอยู่ที่ชั้นสองนะครับ หรือท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติการ maintenance ประวัติรถนะครับ หรืออยากจะรู้ว่าไฟแนนซ์เนี่ยจัดยังไงผ่อนเท่าไหร่นะครับ ติดต่อสอบถามนะครับได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ผมแบงค์นะครับ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไร รบกวนทุกท่านช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ